ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมเต็ง 4 อย่างโปรตุเกสครับแชมป์ในรายการยูโร 1 สมัยครับแชมป์เมื่อปี 2016 ครับวันนี้จะลงเล่นเกมเปิดสนามยูโร 2024 นะครับแล้วคู่ต่อสู้ด่านแรกของโปรตุเกสในวันนี้นะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับนั่นก็คือเช็กนะครับ สำหรับความพร้อมในเกมนัดนี้นะครับทางฝั่งของโปรตุเกสครับ 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไป 3 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมล่าสุดในการอุ่นเครื่องครับก็สามารถเอาชนะไอร์แลนด์ไป 3-0 นะครับเกมนั้นโรนัลโดยิงคนเดียว 2 ประตูนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับกองหน้าครับจะนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็ปีกขวาเป็นแบร์นาโดซิลวาครับปีกซ้ายราฟาเอลเลอาครับส่วนแผงมิดฟิลด์นะครับ3คนจะมีบรูโน่เฟร์นันเดสครับจาวเปาลินยาวิตินยาครับส่วนแผงเกมรับครับคู่เซนเตอร์จะใช้เป็นรูเบนดิอาสจับคู่กับเปเป้แบ็คขวาเป็นจาวกานเซโลครับแบ็คซ้ายนูโน่เมนเดสครับส่วนผู้รักษาประตูครับวันนี้เป็นทางดิโอโก้คอสตานะครับก็ชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากครับสำหรับทางโปรตุเกสครับ วันนี้จะเจอทีมชาติเช็กนะครับซึ่งเช็กเองผลงานช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนกันครับเพราะว่า 5 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับทีมชาติเช็กครับชนะคู่แข่งรวดทั้ง 5 นัดเลยนะครับกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจสุดขีดเหมือนกันเลยครับตัวหลักๆในทีมชุดนี้นะครับจะนำทัพโดยปาติกชิกนะครับมีแยนคุตต้านะครับก็จะเป็นหน้าคู่ส่วนมิดฟิลด์ด้านกลางนะครับจะมีทางอันโตนินบารักนะครับจับคู่กับโทมัสซูเชกครับวิงแบ็กด้านขวาเป็นคูฟาวครับด้านซ้ายเป็นเดวิดจูราเซกนะครับนี่ก็จะเป็นนักเตะแกนหลักในวันนี้ของทางเช็กนะครับคู่นี้นะครับย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ครับ4เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับปรากฏว่าเป็นทีมอย่างโปรตุเกสนะครับที่สามารถชนะทางเช็กได้ทั้ง 4 เกมรวดเลยนะครับก็ถือว่ามีสถิติ Head to Head ที่ดีกว่านะครับ สำหรับสถิติ 4 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอมานะครับปรากฏว่าโปรตุเกสครับยิงประตูใส่เช็กไป 10 ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็เสียประตูให้กับเช็กเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเรื่องของ Head to Head นะครับโปรตุเกสเหนือกว่าบานเบอร์เลยนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าวันนี้จะจบลงอย่างไรครับ สำหรับเกมคู่นี้นะครับก็ดูแล้วน่าจะสู้มันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายจนแล้วจนรอดครับผมก็เชื่อโปรตุเกสชุดนี้ก็ดูดีกว่าเช็คพอสมควรนะครับยิ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปดูสถิตินะครับในการเล่นยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านมาครับโปรตุเกสชุดนี้ผลงานแสดงแห้วมากเลยนะครับเพราะว่าผลงานของโปรตุเกสนะครับลงเล่นไป 10 เกมนะครับในยูโรรอบคัดเลือกครับเป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดครับชนะคู่แข่งรวดทั้ง 10 นัดครับและก็เป็นทีมที่ยิงประตูใส่คู่แข่งได้มากที่สุดครับถล่มประตูใส่คู่แข่งไป 36 ลูกครับแล้วก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับในยูโรรอบคัดเลือกนะครับโปรตุเกสที่เป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดเกมรุกดีสุดเกมรับดีสุดครับโหดจริงๆครับ นอกจากนี้นะครับทางฝั่งของโปรตุเกสครับนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ถือว่ากำลังท็อปฟอร์มครับไม่ว่าเป็นผลงานในการยิงกับอัลนาเซอร์นะครับแล้วก็ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาโรนัลโดครับคือดาวซัลโวครับในรอบคัดเลือกยิงไปทั้งหมด 10 ประตูครับมากที่สุดของทีมชาติโปรตุเกสชุดนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในการท็อปฟอร์มเหมือนเดิมครับสำหรับโรนัลโดนะครับส่วนบรูโน่เฟร์นันเดสครับนี่คือตัวแบกเลยนะครับในช่วงของยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับเป็นนักเตะที่มีส่วนกับประตูของโปรตุเกสมากที่สุดครับยิงไป 6 ประตูแล้วก็ทำไป 7 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับช่วงหลังนี้ผลงานกับทีมชาติโปรตุเกสดีมากๆครับส่วนสถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนับตั้งแต่ยูโร 96 เป็นต้นมาครับ 7 ครั้งหลังสุดครับในฟุตบอลยูโรที่โปรตุเกสเล่นรอบสุดท้ายครับปรากฏว่าโปรตุเกสครับไม่เคยตกรอบแรกเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าดูจากทุกสถิติแล้วนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับโปรตุเกสมีอาวุธที่หลากหลายกว่านะครับบรูโน่เฟร์นันเดสแบร์นาโดซิลวาราเฟลเลอานะครับโรนัลโดรูเบนดีอาสจาวกันเซโลและอีกหลายต่อหลายตัวนะครับดูแล้วทีเด็ดทีขาดมีมากกว่าเช็คพอสมควรเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าทีมเต็ง4อย่างโปรตุเกสน่าจะเอาตัวรอดได้ในเกมนัดเปิดสนามนะครับเกมนี้ผมว่าชนะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นประตูที่2ประตูที่3เอานะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทีมชาติโปรตุเกสชุดนี้นะครับคิดว่าวันนี้โปรตุเกสจะชนะกันกี่ประตูครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ